สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2558 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ กลยุทธ์ทิศทางขาลง และแนะนำให้ทำการขายหรือเปิดสถานะ Short Position เมื่อราคาดีดขึ้นบริเวณแนวต้าน แล้วซื้อกลับบริเวณแนวรับ สำหรับนักลงทุนที่ถือ Long Position ไว้นะคะ หาจังหวะปิดสถานะเพื่อทำกำไร สำหรับนักลงทุนที่ถือ Short Position ไว้นะคะ หาจังหวะเปิดสถานะเพิ่ม เมื่อราคาดีดตัวสูงขึ้นบริเวณแนวต้าน และทำกำไรบริเวณแนวรับ สำหรับวันนี้แนวรับที่ 1 อยู่ที่ 1,145 เหรียญ แนวรับที่ 2 อยู่ที่ 1,130 เหรียญ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ 1,170 เหรียญ แนวต้านที่ 2 อยู่ที่ 1,180 เหรียญ สำหรับในราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำเมื่อคืนนี้ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็ว หลังจากหลุดบริเวณ 1,160 เหรียญลงมา โดยที่ภาพรวมตลาดยังคงกังวลต่อภาวะหนี้สินของกรีซ และการออกจากยูโรโซน เนื่องจากยังไม่สามารถตกลงกันได้ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวได้แก่ Trade Balance และ Job Opening ขณะที่ SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม โดยยังถือครองทองคำเท่าเดิม ด้านค่าเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้น โดยหลุด 1.1025 ยูโรต่อดอลลาร์ลงมา และมาทำจุดต่ำสุดบริเวณ 1.0915 ยูโรต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้าวันนี้ทรงตัว 1.0987 ยูโรต่อดอลลาร์ และยังอยู่ในทิศทางอ่อนค่า และดอลลาร์ยังคงอยู่ในทิศทางแข็งค่าสำหรับ IMF กล่าวเตือนว่าเฟดยังไม่ควรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วเกินไป และสถานการณ์ของกรีซยังไม่สามารถประเมินได้ ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวสูงขึ้นลักษณะ Technical Rebound สำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปรับตัวสูงขึ้น แต่ตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้ส่วนใหญ่ยังคงปรับตัวลดลง และยังติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมากับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ